สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมนะครับจะ ต้องเรียกว่าเดี๋ยวนะครับบังเอิญได้พระมา1เหรียญนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้พี่ๆทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ยนะครับ เราเห็นเนื้อแบบนี้ถูกไหมฮะเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อทองคำหรือเปล่านะครับ วิธีการง่ายๆนะพี่ๆเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีอุปกรณ์นิดนึงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีการเนี่ยเราอาจจะต้องมีน้ำยาตัวนี้ นะครับ น้ำยาตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นกรดไนตริกนะครับ เอาไว้เช็คทองนะครับ หาซื้อได้ตามนะครับ เรียกว่าออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ Shopee Lazada มีหมดนะครับเขาจะเรียกว่ากดไว้สำหรับเช็คทองนะครับ วิธีการนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าพี่ๆต้องการจะเช็คทองนะฮะสมมุติองค์นี้เนาะพี่ๆก็อาจจะเลือกขอบมุมของพระก็ได้นะครับนี่นะฮะสักมุมหนึ่งนะครับ ฝน นะครับ ฝนนะฮะฝนลงบนกระดาษไม่ใช่กระดาษ อันนี้จะเป็นหินนะครับ หินนะฮะที่เอาไว้ฝนนะครับนี่ นะครับเนี่ยนะครับพี่ๆก็ไปสั่งในเน็ตได้นะครับเผื่อให้ที่ท่านใดนะครับ เล่นพระหรือน้องๆท่านใดนะเล่นพระ นะครับ วันข้างหน้านะครับ อาจจะต้องมีการเช็คทองนะครับ กรอบทอง นะครับ ทองแท้ทองเก๊นะครับ หรือเช็คพวกสร้อยนะครับ ทองนะฮะก็ใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับนี่นะครับ วิธีการอย่างนี้นะ ก็ฝนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง นะครับนี่นะครับ ฝนเลยนะเนี่ยฝนเอาสักขอบแล้วกันนะ เดี๋ยวหาขอบนิดนึงนะ ขอบนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ ก็ฝนไปเลยนะเนี่ย นะครับ ฝนนะครับ ให้มันมี เศษเนื้อนะครับ เนื้อโลหะเนี่ยนะครับ อยู่บนหินฝน นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เทียบนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ให้เทียบนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกรอบทองนะครับ ทองแท้เก่านะครับ ที่ต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ผมบิดอันนี้มาแล้วกันนะนี่บิดมานะครับ นี่ บิดมาสักส่วนหนึ่งนะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คทองกัน นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ฝนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูมุมนิดนึง นะครับ บังเอิญมันหักเนาะแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ ฝนเอาตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันเนี่ยมันมีเศษอยู่นะ ฝนตรงนี้แล้วกันนะ นะฮะ ก็ฝนนะครับ นี่ นะครับ นี่ ฝนเข้าไปเห็นไหมก็จะเห็นเป็น2ขีดแบบนี้เนาะ นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ วิธีการที่เราจะเช็คก็ง่ายมากอย่างที่บอกว่าต้องมีน้ำยาตัวนี้ นะครับ นี่ นะครับ พี่ๆก็หยดไปเลยนะครับ นี่หยดไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยดไม่ต้องเยอะก็ได้นะ นี่ นะ จับอันนี้ อ่ะ นี่ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ คือนะฮะ ถ้ามันเป็นทองแท้เนี่ย ตัวเศษเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะต้องยังติดอยู่นะครับ แต่จะติดเข้มติดน้อยเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับนี่ นะครับแต่มันจะต้องติดนะครับแต่ถ้าเป็น พวกทองแดงหรือไม่ใช่ทองเนี่ยมันก็จะโดนกดเนี่ยกัดจนหมดนะครับเนี่ยนะครับนี่อันนี้นะฮะเห็นไหมก็โดนกัดจนหมดนะครับก็ง่ายๆก็คือองค์นี้เนี่ยไม่ใช่ทองแท้นะครับแต่ซ้ายมือเนี่ยเป็นกรอบทองนะครับก็ยังเหลือร่องรอยอยู่นะครับที่เป็นเศษทองอยู่เห็นไหมก็ยังอยู่เห็นไหมแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการวิธีการเช็คง่ายๆนะครับส่วนพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆนะมีวิธีการเช็คทอง นะครับแบบไหนบ้างนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้นิดนึงนะเผื่อบางทีเนี่ยผมอาจจะแบบว่า ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการเช็คทองนะครับอาจจะมีวิธีการที่เช็คที่ดีกว่านี้นะครับหรือง่ายกว่านี้ นะครับนอกเหนือจากการใช้กฎนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับก็หวังว่าเราจะมาเรียกว่าแชร์แบ่งปันความรู้กันนะครับก็ยังไงนะฮะวันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับวิธีการเช็คทองแบบง่ายๆนะครับที่เซียนพระหลายๆคนเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้กันนะครับส่วนใครมีวิธีอื่นก็แนะนำกันเข้ามานะครับโอเคนะคลิปนี้ก็เอามาให้ดูเพียงคร่าวๆนะครับว่าเวลาเจอพระที่เป็นเนื้อทองคำหรือเป็นทองเนี่ยเขาเช็คกันยังไงก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ช่องนิดนึงนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะไปทำคลิปดีๆหรือได้พระสวยๆนะครับหายากๆราคาสูงๆเนี่ยจะได้มาทำคลิปให้ FC ได้ดูกันนะครับยังไงใครเข้ามาใหม่นะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับส่วนใครนะที่สนใจหนังสือนะครับในลิงก์เนี่ยนะครับมีช่องทางการสั่งหนังสือนะครับก็เข้าไปสั่งใน Shopee ได้เลยหรือจะทักไลน์มานะครับ ได้เหมือนกันนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ FC ไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ